บหน้าเหตุการณ์อุบัติเหตุรถกระบะที่พุ่งชน ใส่เด็กนักเรียนนะคะในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัด songkhla เมื่อวานนี้นะคะทำให้มีเด็กได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิต ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นวานนี้ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยียนผู้บาดเจ็บ พร้อมทั้งกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลช่วยเหลือครอบครัวอย่างเต็มที่ค่ะ จากกรณีเหตุรถกระบะนะคะที่เสียหลักพุ่งชนศาลาในหมู่บ้านขณะนักเรียนของโรงเรียนบ้านพรุเตียวในตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัด songkhla ทำกิจกรรมเข้าค่ายฐานลูกเสือในกิจกรรมการเดินทางไกล เป็นเหตุให้นักเรียนและครูได้รับบาดเจ็บนะคะและก็เสียชีวิต ช่วงเย็นวานนี้นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยนางมณีรัตน์พรหมเขียวนายกเหล่ากาชาดและสมาชิกเหล่ากาชาดเดินทางเข้าเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวผู้ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่จำนวน 8 ราย โดยขณะนี้นะคะมีนักเรียนที่ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดจำนวน 3 ราย และอาการปลอดภัยแล้ว อยู่ระหว่างการประเมินการรักษาเพิ่มเติมจำนวน 5 ราย พร้อมกันนี้นะคะยังได้เข้ามอบกระเช้าเยี่ยม และก็กล่าวแสดงความห่วงใยกับนักเรียนรวมทั้งครอบครัวของผู้บาดเจ็บ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจพร้อมสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งช่วยเหลือทุกครอบครัวอย่างเต็มที่ ด้านนายแพทย์ชัยสิทธิเทพชาตรีผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่ยืนยันค่ะว่าจะให้การรักษาและดูแลอย่างเต็มที่ เนื่องจากเป็นโรงพยาบาลศูนย์ดูแลพื้นที่ 7 จังหวัดภาคใต้ มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลากหลายด้านค่ะ จึงมั่นใจว่าตลอดการรักษารวมไปถึงระยะการฟื้นฟู ทางโรงพยาบาลจะให้การดูแลรักษาอย่างเต็มที่ และขณะนี้นะคะยังคงมีทีมแพทย์คอยประเมินอาการ และให้การรักษาผู้บาดเจ็บอย่างใกล้ชิด ส่วนผู้บาดเจ็บอีกจำนวน 2 รายขณะนี้นะคะพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสะเดาอาการปลอดภัยเดินทางกลับบ้านได้แล้ว ขณะที่นักเรียนที่เสียชีวิตจำนวน 2 รายนะคะ ครอบครัวได้นำร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลณภูมิลำเนา สำหรับการช่วยเหลือเยียวยานะคะ เบื้องต้นทางโรงเรียนได้มีการมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้กับทางครอบครัวผู้เสียชีวิต ครอบครัวละ 10,000 บาท และมอบเงินให้กับครอบครัวผู้บาดเจ็บรายละ 5,000 บาท นอกจากนี้นะคะ ทางโรงเรียนได้มีการทำประกันชีวิต ให้กับครูและนักเรียนทั้งหมดที่เข้าค่ายลูกเสือ โดยจะได้รับเงินช่วยเหลือศพละ 50,000 บาท และผู้บาดเจ็บอีกรายละ 5,000 บาท ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการเยียวยาช่วยเหลือ ขณะที่ความคืบหน้านะคะ เกี่ยวกับการแจ้งข้อหาหนุ่มที่ขับรถกระบะนะคะที่พุ่งชน ล่าสุดทางด้านตำรวจมีการแจ้ง 3 ข้อหาค่ะ พร้อมทั้งคัดค้านการประกันตัวนะคะ โดยความคืบหน้าล่าสุดเรื่องของคดีนะคะ เกี่ยวกับอุบัติเหตุรถกระบะที่พุ่งชนนักเรียนและครู ขณะเดินทางทำกิจกรรมค่ายลูกเสือนะคะ ในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลสะเดา อำเภอสะเดา จังหวัด songkhla ค่ะ ล่าสุดเมื่อวานนี้ทางพนักงานสอบสวนโรงพักสะเดาได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีกับนายวิษณุทองสายอายุ 35 ปีคนขับรถกระบะ รวมทั้งสิ้น 3 ข้อหาค่ะ คือขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย เสพยาเสพติด และขับรถในขณะที่มีสารเสพติดในร่างกาย ซึ่งล่าสุดนะคะตำรวจมีการคัดค้านการประกันตัวค่ะ